เมื่อกี้ใครด่าเสียงแก่วะ เสียงยังหนุ่มบอกแก่
คุณลุงหูฝาดหรือเปล่าคุณลุงหูฝาดหรือเปล่า
โคตรแรง
ใครลุงไม่ใช่ลุง
เห็นน่ารัก
เจออาวุธทำลายล้างแบบใหม่สัตว์รูปแบบเด็ก
อะไร
นี่เจอเด็กเจอหลานกูด่า
ผมสี
แล้วคุณลุง
แก่
ต้องผมสีอะไรสี
พันไหน
ขึ้นเลยดิ
ทองเหรอโอเค
พี่นะผมงอกแล้วก็หน้าก็ลิงด้วย
ผมงอก ด่าผมงอกเลยเหรอ
สวัสดีค่ะหนูชื่อแจ๋วแหววผมสีเหลืองและสีดำสวัสดีค่ะหนูชื่อเจ๋งแจ๋วผมสีส้มและสีขาว
แจ๋วแวว ผมชื่อเปาผมสีส้ม
เออผมชื่อ
มีงูอยู่บนหัวเดี๋ยว
โอ้โห
ตัวมีงูด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะดูดูหน้าตาอาดูหน้าตาอาอาไม่เคยเปิดหน้าให้หลานๆดูดูดูหน้าตาอาเป็นไง ยังไงหัวเราะอะไรดังจังอ่ะ
เอ้ยเฮีย
เอ้ยอย่าอย่าพวกมัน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 มาดิ ไอ้เอ้ยอย่าฆ่ากูเลยตัดกูไม่เลือดอ่ะ
เอ้า
เอ้า
อะไรอ่ะ อ๋อไม่มียา
ไอ้เหี้ย family time อยู่ตัด
เออเขาไม่เห็นช่วยดึงไม่ได้เลย
หลาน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 ไปไปแอบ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 เคาน์เตอร์
เมื่อกี้คุณไม่เห็นผมจริงเหรอผมอยู่บนหลังคาห้องน้ำอ่ะ
แอบเคาน์เตอร์แอบเคาน์เตอร์แอบเคาน์เตอร์ไว้เร็วหลาน
อะ
เอ้ยพี่พี่ได้เขามาต้มมาม่าหรือเปล่า นี่พี่พี่ดึงมาม่าดิไปดิ
โอเคโอเค
กูก็มาต้มเหมือนกันมึงใจเย็นสิ
สวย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 
ครับว่าไงครับ
อาจจะไปอยากรู้อะไรล่ะ
ฮะอะไรนะ เสียงให้แก ก็ลิงไง เมื่อกี้ใครด่าเสียงแก่วะ โอเคครับโอเคครับ
พี่พูดจากับเด็กไม่ดีเลยอ่ะ
โอเคขอโทษครับ ว่าเสียงแก่
อันนี้เป็นแฝดเหรออันนี้เป็นแฝดเหรอ
เจอ
หน้าลิงไม่น่ารักเลย
เจอ เจอ
มันถอดไม่ได้
เออลาใส่มัน
ปู่อ่ะ
ลาใส่มัน
ผมขาวอ่ะ
เออ
โอ้โห
เออ ลาใส่มัน
หนวดจิ๋มมาเหรอคุณปู่หนวดจิ๋มคนนั้นน่ะเหรอ
โอ้ใครมา
ลา
คุณปู่หนวดจิ๋มมาเหรอ พี่ พี่ระวังนะ
หนวดอะไรนะ หนวดอะไรนะ
คนลิงคน หนวดหนวดหล่อ
เมื่อกี้ใครด่าเสียงแก่วะ
พี่
เสียงยังหนุ่มบอกแก่
คุณลุงหูฝาดหรือเปล่าคุณลุงหูฝาดหรือเปล่า
โคตรแรง
ใครลุงไม่ใช่ลุง
โอ้โห รุ่นเดียวกันนี่คุณลุงอันนี้หรือเปล่าเป็นขวบได้ยังไง ยอมอะไรผมสีขาวไม่เห็นน่ารัก
มึงเจออาวุธทำลายล้างแบบใหม่สัตว์รูปแบบรูปแบบรูปแบบเด็ก
เอ้า
อะไร
นี่เจอเด็กเจอหลานกูด่า
ผมสี
แล้วคุณลุง
แก่
ต้องผมสีอะไรสี
พันไหน
ขึ้นเลยดิ
ทองเหรอ
ขึ้นเลยดิเจอ
ใช่ก็ผมก็ผมสีทองสีทองกับสีส้มเท่านั้นแหละถึงจะน่ารักพี่
ทองเท่านั้นกับสีส้ม
โอเค
นะผมงอกแล้วก็หน้าก็ลิงด้วย
ผมงอก ด่าผมงอกเลยเหรอ
ใช่ก็พี่ก็ผมงอกจริงหรือเปล่า
ไม่จริงไม่จริงอะยอมไม่เฉย
อืมย้อมกัน
ถ้าไม่ผมงอกทำไมไม่ถอดหน้าลิงล่ะ
มันถอดไม่ได้มันถอดแล้วก็ถอดไปแล้วดิ
ทำไมถอดไม่ได้ล่ะทำไมถอดไม่ได้ล่ะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยปวดหัวไปแล้ว
ไม่
โอ้ย
ไม่น่ารัก
เออยอมแล้วยอมแล้วไม่คุยแล้วไปแล้ว
ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไมไม่คุยกับ
เจอหลานกูปั่นเสียมาดิเจอหลานกูปั่นเสียเสียหมาหมดอ่ะ เฮีย
ไปแล้ว
เท่เหรอจะมาเท่เหรอ หลานกูปั่นเสียหมามาก
คุณอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
หนูไม่เจ็บอะไรเลยหนูแข็งแรงมากหนูนะแข็งแรง แข็งแรงที่สุดโอ๊ยกดผิด ตายแล้ว ตายแล้ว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 
ไม่เห็นอามีไม่เห็นศพอ่ะ แจ้งศพหน่อยค่ะ
นี่ไง
มีเห็นแต่เลือดอ่ะ
นี่ตรงนี้
แจ้งศพหน่อย มีไม่เห็นอ่ะหนู อ๋อโอเค
แต่หนูเห็นนะนี่ไงคุณอาของหนู
ค่ะ อ๋อเห็นแล้ว
ตลกว่ะ
คุณอาคุณลุงคนนั้นแหละ
อ่าโอ้ย
กระเป๋าหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะห้าร้อย
เจ็บมากเลยไปเอาของอาไปหมดอีกแล้วอ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกอะไรนะครับคุณหมอคุณหมอเรียกอะไรครับเดี๋ยวโอนให้
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
โอเคครับ
คุณอา
อารักพวกหนูเท่าโลกเลยอ่ะเท่าโลกใบนี้เลยอ่ะ จริงๆได้ใช่อารักหนูเท่าโลกเลยอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวอากดตังก่อนนะ อากดตังแป๊บหนึ่ง
โอเค
อ้าว ตาไม่อาไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อาไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
อ้าวจนว่ะอ้าวอ้าว
อ้าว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 
อ้าวพ่อจนก็ยังไม่มีตังค์ได้ยังไงอ่ะ
หลานผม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 
อ้าว
หลานผมหลานผม
อ้าว
หลานผม
อ้าว
แล้วเป็นอาเหรอ
ใช่ผมเป็นอาอ่ะหนูหนูหวัดดีหวัดดีอา
แล้วอาผมผ้าให้หลานหรือเปล่า
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะคุณลุง
หวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อยอ่า อ่าน่ารักมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
อาห่มผ้าให้หลานอาห่มผ้าให้หลานอาห่มผ้าให้หลาน
โอ้ยพี่เปาไม่ใช่หลานผมจริงๆหลานผมจริงๆ
สวัสดีค่ะคุณอา
อาห่มผ้าให้หลาน
โอเค
สวัสดีค่ะคุณลุงหนูชื่อ
ชื่ออะไรอะเนี่ย
พี่ สวัสดีค่ะหนูชื่อแจ๋วแหววผมสีเหลืองและสีดำสวัสดีค่ะหนูชื่อเจ๋งแจ๋วผมสีส้มและสีขาว
แจ๋วแหวว
หนูเป็นแฝดน้อง ใช่หนูเป็นแฝดพี่อายุแปดขวบ
สวัสดีครับผมชื่อเปา
ผมสีส้มเล่นอะไรอ่ะ คุณลุงเล่นอะไรล่ะ
ชื่อเปาครับ
ผมชื่อ
อะไรวะ
คุณลุงเล่นสีดำแกน่ะก็คุณลุงปูมาขนาดนี้แล้วคุณลุงก็ต้องปูให้สุด
ชื่อ ผมสีส้ม
ไอ้นะไอ้นะ
สิ คุณลุงปูมาขนาดนี้แล้วทำไมคุณลุงไม่พูดสโลแกนเหมือนหนูล่ะสวัสดีครับผมชื่อเปาผมสีส้มไม่สีดำหล่อเท่หล่อเท่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ต้องแบบว่า ต้องแบบว่า
เหี้ย
ผมชื่อเปาผมสีส้ม
เออผมชื่อ
มีงูอยู่บนหัวเดี๋ยว
โอ้โห เออใช่
ตัวมีงูด้วยเหรอ
ใช่
ก็เหี้ยอะไรสัตว์
คุณลุงก็มีงูด้วยเหรอคุณอาเจ๋งแจ๋ว
ผมชื่อเปาหัวสีส้มเสื้อสีเหลือง
ขอโทษครับหนูหนูขอโทษครับ
คุณลุงต้องพูดเพราะๆเข้าใจไหม
ขอโทษครับขอโทษได้ปะล่ะ
ใช่คุณลุงต้องพูดพอๆ
มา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 
ขอโทษได้ค่ะคุณลุง
หนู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 ไปนอนหนูไปนอนเวลาหนูจะนอนน่ะเดี๋ยวเรียกลุงเนี่ยลุงไปห่มผ้าให้โอเคไหม
แต่คุณลุงต้องพูด ผมบ้าทำไมหนูก็ผมเป็นหนูแปดขวบแล้วหนูทำเองนะ
อ๋อเหรออ๋อ ไม่รู้ว่าจะบอกอะบอกเรียกห่มให้
โอ้ยหลานกูไอ้เวน โอ้โหเป็นไรไม่ได้หนูเจ๊แจ๋ว ดูครอบครัวอา
คนแก่ใจร้ายมากเลย
ครอบครัวอาเป็นงี้แหละครอบครัวอาไม่น่ารักแบบอาทุกคนหรอก
เออฮัลโหลครับมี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 เนื้อขายไหมครับ
ครับ อ๋อมีครับมีครับมาเอาไปเลยครับฟรีครับเรียกอะไรครับ
เลข หนึ่งหกสี่สองครับ
อ่าไปครับไปครับ อ่ะ หนูมานี่เร็ว
คุณอาดูขับพึ่งดูขับพึ่งพาไม่ได้เลย
ใคร
ยะ
ใคร
คุณลุงไปนั้นนะคุณลุงรถคันนั้นนะครับ
ก็ใช่ ว่าก็ก็ใช่ไงอาถึงไม่มีตังค์นี่ไงก็เพราะไงไงเขาครอบครัวอาเป็นแบบนี้มันอาเลยไม่มีตังค์นี่ไง
ไม่
ก็หนูต้องมาพึ่งพึ่งหลานๆนี่ไง
อ่า อ๋อ
เออใช่
ไม่เป็นไรนะต่อให้คนตรงนั้นยังพึ่งพาไม่ได้ยังมีหนูที่พึ่งพาได้นะคะ
ใช่ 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 ดูดูหน้าดูหน้ามันตีหนวดเขาเต็มเลยอ่ะหนวดเขามันเต็มยังไม่มีเวลาไปโกนหนวดตัวเองเลยอ่ะ
โอเคแต่ว่าคุณตามีตังค์เท่าไหร่ หน้าตาก็น่ากลัวคุณลุงหน้าตาน่ากลัวมากเลยหนูหนูกลัวนะเนี่ยมีงูบนหัวด้วยนะเขาบอก
ใช่ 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 อ่ะดูดูหน้าตาอาดูหน้าตาอาอาไม่เคยเปิดหน้าให้หลานๆดูดูดูหน้าตาอา เป็นไง <laughs> ยังไงหัวเราะอะไรดังจังอ่ะ อ่ะหัวเราะอะไร
หนูไม่ได้เคย
<laughs> เราก็แฟนเดียวกันเลยนะเนี่ยอ่ะหรือว่าเราจะอาจจะเป็นสายเลือดที่ห่างกันไปตอนที่ยังเด็กอยู่อ่ะน่าคิด นะ
คุณอาระวังฝุ่นคุณอาใส่แมส
โอเคโอเคใส่แมสอ่ะโอเค โอเคใส่แมสละ
แม่งดู โอเค
เด็กเด็กแกหัวเราะดังเกิน
หนูไม่คิดว่าหนูจะได้เห็นหน้านะ
ได้แหละอาไม่ค่อยให้ใครเห็นหน้าหรอกนะถ้าไม่รักอ่ะอาจะให้เห็นเฉพาะคนที่รักเพราะว่าอาอาอาเปิดทีไรก็หัวเราะหัวกากกันตลอดเวลาเลยอ่ะ
โอเค
<laughs>
ตบปากอย่าหัวเราะคุณอา โอเคหนูหายแล้ว
คุณนน คุณนนดุยก็เห็นนะ
ไปเฮ้ยแต่แต่ตอนนี้อาไม่มีตังค์ซ่อมรถเลยอ่ะอาขอตังค์หน่อยสิ
ตบปาก
หนึ่งสามสองเจ็ดหนึ่งสามสองเจ็ดอันนี้ถือว่าอันนี้เป็นค่าจ้างอาแล้วกันวันนี้
เลข
อาเอารอบเดียว โอ้หยิบสองคนเลย
หนึ่งสามสองเจ็ด
ใช่ วันนี้อาจจะไม่บอกแล้วกันว่าอาจจะเอาเท่าไหร่โอ้ เด็กไอ้เจ๊แหววให้เงินอาเยอะอีกแล้วอาเอาเอาคืนไปก่อนนิดนึงเอาคนละครึ่งพอ
คุณอาบอกว่า
โอ้โห ไม่เอา
รอบเดียวไง
โอ้โห แล้วหนูแล้วหนูจะมีตังค์ไว้ใช้หรือเปล่าหนูให้อามาสองแสนเลยเนี่ยค่าบริการมันแสนเดียวเองค่าบริการอ่ะ
หนูหนูเหลือ
โอ
สองแส้น
อ่ะงั้นงานพรุ่งนี้
อ่ะใช่นะแต่
งานพรุ่งนี้อาไม่เอางานพรุ่งนี้อาไม่เอาค่าจ้าง โอเคไหมพรุ่งนี้อาไม่เอา
โอเค
โอเค
แต่คุณอาจะมาเล่นกับพวกหนู
จริงหรือเปล่า
เล่นเล่น
เยอะๆเลยหรือเปล่า
เยอะเยอะเยอะ
คุณอาจะไม่ขอจริงหรือเปล่าเพราะว่า
เยอะเยอะอ่ะเอางี้เราจะมีเวลา family time โอเคไหมตอนหนึ่งวันเดี๋ยวเราอาจจะมา
โอเค
อาจจะมาอยู่แบบเนี้ย
โอเคยี่สิบสามชั่วโมง
อะไรนะ
โอเคยี่สิบสามชั่วโมงใช่ไหมต่อหนึ่งวัน
อ่ะ อ่ะมัน
ยี่สิบสามชั่วโมงไง
ละ ละหลานจะไม่ให้อานอนเลยเหรอลูก วันละวันละประมาณชั่วโมงชั่วโมงหน่อยๆอะไรเงี้ยครึ่งชั่วโมงแล้วแต่อาบางทีอาก็มีธุระไงบางทีอาก็ต้องมีลุงที่ต้องเลี้ยงไงลุงลุงก็จะมี
อ๋อ คุณอาเราเรา
มีดุล
คุณอาเราจะยืนตรงนี้จริงเหรอ
ใช่มีคนลุงที่อา ไม่ใช่ไม่ใช่คนเมื่อกี้
คาร์บอยจะไม่มาแทงคุณอาอีกใช่ไหม
มาสิพวกคาร์บอยมันมาตลอดอยู่แล้วมันเป็นพวกมารประจน
คุณอาขึ้นรถ
ไป
เดี๋ยวโดนแทง
เอ้ยเดี๋ยวอาเปิดตัวตังก่อนอาก่อนเลย
แต่ว่ารถหนูขึ้นไม่ได้
ไป หนูรีบโทรมาเลยนะเพราะว่าอาทำงานให้หนูนะถ้าอาหนูโดนปล้นหนูรีบโทรมาหาอานะเดี๋ยวอารีบไปหาเลยโอเคไหมเดี๋ยวอาขึ้นรถให้
โอเค เคนะ
จ้าแล้วก็อาขับให้ ถ้าหนูโดนปล้นโดนปล้นอาจะรีบบึ่งไป พิทักษ์หนูเลยปกป้องหนูเลยโอเคไหม สัญญา
โอเคนะ
โอเค ไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนอาก็จะไปหา
โอเค
แต่แต่แม่บุญธรรมหนูหนูต้องดูเขาให้ดีด้วยนะรู้หรือเปล่า
ครับ
โอเคถ้าเขาทำอะไรไม่ดีก็บอกอาได้เดี๋ยวอาจะไปจัดการเอง อาห่วงอาอาอาก็รักหนูเหมือนลูกในไส้แหละอาจริงๆอ่ะ
ได้เลยคุณอา
ได้เลย
ได้เลย
ใครทำหนูเสียใจก็เหมือนอาเสียใจนั่นแหละ จริงๆ
โอเคโอ้ ซึ้งอ่ะคุณอาน้ำตาจะไหลแล้วทีอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ มีแจ๋วซึ้งเกินอ่ะเดี๋ยวน้ำตาจะไหลอ่ะ ซึ้งครับ
ซึ้งครับเหรอซึ้งครับ
ใช่ครับ
อ่ะจริงๆอาไม่ได้โกหกอาไม่ได้พูดเอาใจนะอาพูดจริง
โอเค
ๆเอออารักทั้งคู่อ่ะ
เดี๋ยวแจ๋วเชื่อคุณอาหมดเลย
ใช่อารักทั้งแจ๋แจ๋แล้วแจ๋แหววนั่นแหละรักทั้งคู่เลย ถ้าไม่มีทั้งสองคนอาก็อาก็ไม่รู้จะอาจจะอาจจะอยู่ยังไงอ่ะ
ครับ
ดวงใจดวงน้อยๆของอา
วันนี้วันนี้คุณอาวันนี้คุณอาจะไปออกรบใช่ไหม
ฮะ ใช่วันนี้อาจะต้องไปทำธุระกับพวกอาน่ะ
โอเค
ไปทำกิจกรรมผู้ใหญ่กันน่ะ
ทำไมมันลอยเข้ามาหรอ
อะไรนะแจ๋แหวว
ได้เรียก เรียกคอหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่ใช่กิจกรรมผู้ใหญ่แบบนั้นอันนั้นผู้ใหญ่ไม่ดีพวกเลียคอน่ะ
ได้ตัว
เจ๊อาบอกใช่ไหมว่ามันมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีคนปกติเขาไม่ทำการเลียคอคนอื่นน่ะหนูอย่าไปจำแบบนี้นะมันไม่ค่อยดี กิจกรรมอย่างอื่นคืออาจะไม่ต้องอยู่กับพรรคพวกของอาแบบเป็นสังสรรค์ เดินทาง ตามความฝันกันอะไรประมาณนี้อุดมการณ์ อ่ะ
หนูไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เยอะ มันเป็นมันเป็น
ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นเรื่องที่เด็กๆยังทำไม่ได้ถ้าไปเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับพวกหนูขึ้นเยอะแยะไปหมด โอเคไหม
ครับคุณอา
อ่ะ ไว้หนูโตขึ้นเยอะๆเดี๋ยวไว้หนูรอรอหนูสิบห้าขวบแล้วเดี๋ยวอาจะพาไปด้วย
โฮ้ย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 ซับมา
โห สิบห้าขวบเลยเหรอ
โอ้ ขอบขอบคุณนะครับชินบูนะครับกดซับให้เดือนแรกนะครับ
หนักใจเลยค่ะ
ไม่ได้อ่านชื่อใครมาอย่างงอนนะ
หมดเงินไปเท่าไหร่เนี่ยสิบห้าขวบ
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สาม
ไม่อย่าเรียกว่าหมดเงินไปเท่าไหร่ให้เรียกว่าประสบการณ์
ไม่ ค่ากินค่าอยู่ไง
อ๋อ
ใช่
เอ๊
ต้องสิบสิบล้านพอป่ะ
ไปพออ่ะ
พอ
แหมเราเราพวกเราไม่ใช่ใช้เงินเยอะขนาดนั้นหรอกแม่คิดเยอะแล้ว
หนูหมดวันละแสนสองแสนเลยนะ ใช่ไปเดี๋ยวทำงานมาทั้งหมดเดี๋ยวให้อาหมดเลย
ใช่ เมื่อวานนี้ก็หมด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอ่ะ
แสนวันนี้ก็
ไอ้ไล่
อ่ะ
แสน
ขอชาวบ้านเขา
ไม่ก็บางวัน
สองแสนแล้ว
อ่ะบางวันก็มีวันหยุดไงบางวันก็มีวันหยุดไงเราก็มีวันหยุดของเราว่าก็มีวันหยุดเราก็ไม่ใช้ตังค์กันไงเราต้องมีวันที่เราอยู่แบบว่าไม่ใช้ตังค์บ้างโอเคต่อจากนี้เราจะมีแบบวันนั้นวันแบบนั้นโอเค
โอเค วันวันหยุดก็คือว่าวันที่คุณอาไม่ใช้ตังค์
โอเคใช่วันหยุดก็คือวันที่คุณอาไม่ใช้ตังค์
ใช่อ๋อวันนั้นคือวันหยุด
วันไหน วันไหนคะ
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามหาวันหยุดสิคะจะเป็นยัง
อ่า
ยังยังยังเดี๋ยวอาจจะบอกว่าวันหยุดคือวันไหนหนูรีบนะเนี่ยวันหยุดเนี่ย
ไม่หนูอยากรู้ไงเผื่อแบบหนูจะได้ตั้งตัวทัน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาบอกเดี๋ยวอาไปคิดอ่ะเดี๋ยวอาไปนอนคิดนะมันต้องใช้ความคิดอันเรื่องเนี้ยวันหยุดอ่ะ
อ่า งั้นขอคิดก่อนคิดก่อน
ใช่ใช่ โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจะไปแล้วนะเดี๋ยวอาจะไปแล้วนะเดี๋ยวอาต้องไปอยู่กับเพื่อนๆของคุณอาละ
โอเคค่ะ
โอเคบ๊ายบาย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 เดี๋ยวอาส่งข้อความหานะ
หนูต้องตรวจอีกแล้ว บ๊ายบาย
เลยเดี๋ยวหนูก็ชินเดี๋ยวหนูก็เก่งเอาหนูทำเร็ว อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณอา
บ๊ายบายคุณอา อาบาย
บ๊ายบายค่ะคุณอา
เดี๋ยวอาส่งข้อความหานะ
บ๊ายบายค่ะคุณอา โอเคค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ครับผมดูแลตัวเองค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะคุณอาบ๊ายบายค่ะคุณอา
อ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย พี่พี่ขับรถให้หนูได้ไหม
ถ้าโดนใครทำร้ายโทรมาหาคุณอาเลยนะคุณอาจะรีบไปเลยนะซิ่งกันนี่ไปหาเลยอ่ะแบบซิ่งไปหาเลยอ่ะ
ได้เลย ได้เลยค่ะโอเค
<laughs> โอเค
บ๊ายบาย
โอเค <laughs> น่ารักมูกใครมาน่ารักมูกน่ารักมูก นี่ไงฟาร์มเสร็จแล้วเท่ากับวันนี้ฟาร์มเสร็จแล้วโอเคปะ ไปไง ฟาร์มเสร็จละหนึ่งวัน คนอื่นฟาร์มทั้งวันสองแสนไอเตอร์ฟาร์มชั่วโมงเดียว ชีวิตก็แบบนี้แหละ